ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี Channel นะครับวันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปเล่นเกมทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับจำนวน 100 บาทนะครับที่ได้รับเงินมาล่าสุดเลยนะครับใครที่ยังมีตัวแอปอยู่เนี่ยก็ยังเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่มีแอปเลยเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านล่างคลิปนี้ได้หรือว่าจะดูในคลิปนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเงินในคลิปกันเลยก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อตามในคลิปได้นะครับหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet นะครับก็เป็นเกมตัวนี้เลยนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปเล่นแล้วเนี่ยก็ยังเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับหรือจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับเป็นรายละเอียดเนาะสามารถกดเข้าไปดูได้ว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยจะมีวิธีการสมัครวิธีการถอนเงินแล้วก็เป็นในส่วนของหลักฐานการถอนเงินนะครับทั้งหมด3คลิปเนาะสามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะแนะนำนะครับในส่วนของตัวเมนูในการใช้งานและก็หลักฐานการถอนเงินครั้งล่าสุดแล้วก็จะสอนในส่วนของการถอนเงินอีก1รอบด้วยนะครับใครสนใจก็ดูตามคลิปนี้ได้เลยนะครับในส่วนของตัวเมนูเนี่ยจะอยู่ที่ด้านบนนะครับเริ่มจากรูปโปรไฟล์นะครับด้านบนซ้ายมือตรงนี้สำหรับตรงนี้เนี่ยมันจะมีชื่อบัญชีของเรานะครับแล้วก็จะเป็นการออกจากระบบปิดเสียงเอฟเฟกต์ปิดเสียงเพลงแล้วก็จะมีการใส่รหัสเชิญนะครับการใส่รหัสเชิญตรงนี้เนี่ยจะเป็นการกรอกในส่วนของรหัสแนะนำของเพื่อนนะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับจะได้รับ 30,000 เหรียญทองนะครับโดยการกรอกรหัสลงไปในช่องนี้แล้วก็กดส่งในส่วนของโค้ดเนี่ยใครไม่มีผมจะขึ้นไว้ให้ในคลิปด้วยแล้วก็ด้านล่างด้วยนะจะใส่ของผมก็ได้นะครับไม่ใส่ก็ได้ตามความสะดวกของเพื่อนๆได้เลยต่อมาตัวที่2นะครับในส่วนของเหรียญทองตรงนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ใช้มือถือ iOS หรือว่า iPhone ในการดาวน์โหลดเข้ามาเล่นเนี่ยในส่วนของการถอนเงินนะครับมันจะถอนได้แค่บน Android นะใครใช้ iOS เล่นเนี่ยจะไม่สามารถเข้าหน้าการถอนเงินได้นะครับการถอนเงินนะครับก็จะมี True Money Wallet และก็ PayPal นะครับในการถอน True Money Wallet นะครับก็จะมี 100 200 และก็ 400 บาทในการถอนเงินนะครับไม่ต้องไปเชิญเพื่อนไม่ต้องไปทำภารกิจก่อนการถอนเงินเมื่อเรามีในส่วนของตัวเหรียญทองตรงนี้เนี่ยครบตามจำนวนขั้นต่ำหรือว่าตามรายการที่เขากำหนดไว้ว่าต้องใช้กี่คะแนนในการแลกเปลี่ยนในการถอนนะครับเราจะดูตรงยอดเงินบาทตรงนี้เป็นหลักเลยก็ได้นะ 133.57 อันนี้เงินบาทจากการคำนวณในส่วนของคะแนนเหรียญทองที่เรามีอันนี้ผมมีครบ100แล้วผมก็สามารถถอนได้ที่100บาทเลยกดเข้าไปที่รายการ100บาทนะครับในส่วนของข้อตกลงในการแลกเปลี่ยนเนี่ยก็มี 1-4 ข้อทำการอ่านให้เข้าใจด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากดทำคำว่าเห็นด้วยนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแลกเงินรางวัล 100 บาท ชื่อจริงนะครับตามบัญชี True Money Wallet เลยนะครับเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับตามบัญชี Wallet ที่เราได้สมัครไว้นะครับช่องที่ 2 กับช่องที่3เนี่ยจะใส่ในส่วนของเบอร์ Wallet นะครับใครยังไม่มีบัญชี Wallet เลยเนี่ยก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะโอเคนะครับผมได้ทำการกดแลกเงินเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นการแลกครั้งล่าสุดนะครับในวันที่ 28 เดือน 4 นะครับ 2024 เวลา 17:22 น.นะครับอันนี้ก็เป็นยอดล่าสุดที่ผมได้รับในคลิปนี้มานะครับการตรวจสอบยอดเงินนะครับไม่เกิน 5 วันทำการนะครับแล้วก็ไม่นับวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับก็ให้เราเนี่ยนับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะในการตรวจสอบยอดเงินที่เราทำการถอนไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเมนูที่ 2 การถอนเงินนะครับเรามาดูที่เมนูที่3นะครับในส่วนของคำเชิญนะครับตอนนี้เนี่ยคำเชิญมีกิจกรรมนะครับเชิญร่วมขึ้นรายการนะครับรับโบนัสรางวัลพิเศษนะครับจำนวน400 ดอลลาร์นะครับ400 ดอลลาร์ตรงนี้เนี่ยก็ประมาณ 14,000 กว่าบาทนะครับในการทำเงินตรงนี้จะแจกทั้งหมด 30 คนนะครับ30 อันดับเนาะเหลือเวลาอีกแค่ 7 วันนะครับในการสิ้นสุดของกิจกรรมนะครับกดโอเคไปก่อนเลยตรงนี้เนี่ยจะมีการเชิญเพื่อนนะครับ 180,000 เหรียญทองนะครับกดคลิกที่นี่เพื่อเชิญในการเชิญเนี่ยเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ตามความถนัดของเพื่อนๆได้เลยในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับเราก็กดคัดลอกข้อความตรงนี้เนี่ยนำไปโพสต์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำการโปรโมทแนะนำด้วยความสามารถของเพื่อนๆได้เลยนะครับต่อมานะครับในส่วนของการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ400 ดอลลาร์เนี่ยต้องทำอย่างไรสำหรับกิจกรรม400 ดอลลาร์ตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นการแข่งขันนะครับในส่วนของการครองอันดับนะครับในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนครับใครเชิญเพื่อนได้เยอะที่สุดนะครับติดอันดับ 1-30 เนี่ยก็จะได้รับเงินรางวัลไปนะครับสำหรับเงินรางวัลนะครับตามลำดับเนี่ยเขาก็จะแบ่งตามนี้เลยนะครับ1 2 3 4 จนถึงอันดับ 30 นะครับเขาก็จะมีรายได้ให้เราดูว่าตามลำดับเนี่ยเราจะได้รับค่าตอบแทนจากการเข้าร่วมกิจกรรมนี้เนี่ยกี่บาทนะครับเขาก็จะขึ้นเป็นเงินดอลลาร์ให้ดูนะครับตอนนี้เนี่ยก็อันดับ1นะครับผมอันดับ1นะครับก็จะแนะนำเพื่อนไปเนี่ยอยู่ที่ 3,917 คนนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ 3,000 กว่าคนเหลือเวลาอีกแค่ 7 วันนะครับในการทำกิจกรรมนี้นะครับเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้เนาะสำหรับกิจกรรมนะครับประมาณนี้ต่อมาเมนูที่4นะครับก็คือศูนย์โบนัสนะครับอันนี้ก็จะมีการเช็คอินในแต่ละวันในการรับคะแนนเหรียญทองแล้วก็ทำการกดเช็คอินในการรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้เพิ่มได้นะครับแล้วก็มีภารกิจอื่นๆเพิ่มเติมที่เราสามารถทำเพิ่มได้งานประจำนะครับลองเล่นเกมฟรีนะครับผมอันนี้เราก็ลองทำฟรีดูได้เลยนะครับต่อไปนะครับในส่วนของเมนูโหมดท้าทายนะครับสำหรับโหมดท้าทายโหมดการแข่งขันตรงนี้จะเป็นในส่วนของการเล่นเกมเนาะเราก็สามารถเล่นได้สำหรับโหมดท้าทายเนี่ยจะมีเกมลำดับ1ตรงนี้นะครับเรียงไปตามลำดับเลยนะครับส่วนโหมดการแข่งขันนะครับก็จะเป็นการเล่นตั้งแต่เลเวลที่1ขึ้นไปนะครับแข่งขันกับคนอื่นนะครับก็จะได้รับคะแนนเหมือนกันนะครับต่อมานะครับตรงนี้3เมนูนี้นะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมดาวน์โหลดแอปทำภารกิจในการรับรายได้เพิ่มนะครับหรือจะมีการ ทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามเพิ่มเติมด้วยนะครับเรามาดูในส่วนของการเล่นเกมระดับ1นะครับอันนี้ก็จะเป็นการกดรูปผลไม้เนาะทั้งหมด3รูปนะครับให้เรากดไปนะครับเรียงด้านล่างเลยนะครับยิ่งถ้าเรากดไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันเต็มนะครับในส่วนของช่องด้านล่างเกมมันก็จะจบลงนะครับอันนี้จบในส่วนของระดับ1ระดับ1เนี่ยมันค่อนข้างง่ายนะครับยิ่งเราเล่นขึ้นสูงไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันก็เป็น challenge ในการเล่นเกมเนาะตัวเกมเนี่ยมีความยากเป็นเรื่องปกตินะครับตามระดับเลเวลแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับในการกดจิ้มผลไม้ที่เหมือนกัน3รูปแค่นี้นะครับยิ่งถ้าเราเลเวลสูงคะแนนมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปแล้วก็ระดับความยากเนี่ยมันก็จะยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามตัวเกมนะอันนี้ก็กดเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างในการเล่นเกมนะครับก็ลองเล่นดูได้นะใครที่เคยเล่นแล้วก็สามารถแชร์โค้ดด้านล่างได้เลยนะครับในการทำภารกิจรับในส่วนของคะแนนนะครับหรือว่าการเชิญเพื่อนนะอันนี้ผมกดให้ดูนะครับประมาณนี้เพื่อนๆลองกดเข้าไปเล่นกันแล้วกันเนาะในส่วนของการดาวน์โหลดการสมัครต่างๆก็ได้ทำคลิปสอนไปแล้วว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรถอนเงินอย่างไรก็ได้ถอนให้ดูทั้งหมดแล้วนะครับใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet นะครับตรงนี้ก็เป็นยอดการถอนเงินล่าสุดนะครับจำนวน100 บาทนะครับถอนไปยังบัญชี True Money Wallet นะครับอันนี้ก็เป็นวันเวลานะครับในส่วนของการถอนเงินครั้งล่าสุดนั่นเองนะครับได้รับการอนุมัติยอดเงินเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับตามวันเวลาตรงนี้เลยนะครับเป็นยอดล่าสุดที่ได้รับจากการเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet นะครับใครที่เคยเล่นแล้วเนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่สนใจในการเล่นทำเงิน True Money Wallet นะครับก็ดูวิธีการเล่นในคลิปนี้ได้เลยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ